มื้อนี้ก็มาพ้อแม่เจดพาโชคเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นก็พามาเจ๊แดงกับเดือนสกาวเพิ่นพามาบ่อน้ำแก้วเปลวพญานาคหอปู่คำชนนะคะ ตามเจ๊แดงกับเดือนสกาวไปเนาะค่ะเนาะทางก็ไปยากยากค่ะ มาถึงแล้วค่ะท่านผู้ชม เปลวพญานาคค่ะ มาถึงแล้วเบิ่งทางเบิ่งสะพานเพิ่นค่ะท่านผู้ชมโอ้ยค่ะเบิ่งเด้อค่ะเนาะค่ะค่ะเบิ่งจ้ะเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะท่านผู้ชมอืมเงียบสงบดีขึ้นยังค่ะ
สายลุงมันมากก็เลยตามสายลุงมากค่ะ
ค่ะ
ไหวตรง
เป็นสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมเนาะจ้ะเนาะ
หอใหญ่ก่อนเนาะ
ค่ะมาเดี๋ยวแบ่งกันสิพาเขามา
เชิญเข้าข้างในเลย
เชิญเลยจ้ะ
ค่ะ
อ่าเอาไหว้ปูขึ้นก้อน
ค่ะ
ขาวใหญ่
อ๋อศาลเป็นสำสำนักสงฆ์นะคะเนาะค่ะ เป็นสำนักสงฆ์ค่ะ
สถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะท่านผู้ชมร่มเย็นจังหน่อยนะคะตรงนี้จ้ะ
ขอสะพานใหม่ตรงนี้
ค่ะ
เจแดงเพิ่นก็มาสร้างสะพานทำบุญร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เด็กคุณพี่ตรงนั้นมุฉันกับมาคือกันนี่ล่ะเย็บเป็นเอ็นอุ่นเป็นนั่นเป็นนี่ปวดแขวปวดหยังกินแล้วเศร้าเลยนะของ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวถาม
ข้างคุณด้วยค่ะเด้อ
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถามค่ะ
เป็นบ่อน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องขอเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้กรอกไว้ดอกไปตั้งจิตอธิษฐาน กินได้แค่สามคืน
ค่ะ
ให้พอดีแล้วก็เอามาพรมหัว
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นปวดแขวเพิ่นมาแขวเพิ่นบวมเพิ่นหยังมานี่
ค่ะ
ว่าสิไปหาหมอมานี่เศร้าเลยไหมจ๊ะ
ค่ะ โอ้ สาธุค่ะ
ค่ะ ตรงนั้นนั่นตรงตรงมันที่เป็นอาสมน้อยๆนั่นก็มีหินตั้งจิตอธิษฐานค่ะ
ค่ะ
อธิษฐานอ่าข้อเดียวแต่ว่าให้ยกสามครั้ง
ค่ะ
ว่าจะยกเบาหรือยกยกเบาแล้วให้เป็นหนัก หรือให้เป็นยกไม่ขึ้น
ค่ะ
ตรงพุ่นนะคะสามเทื่อคำอธิษฐาน
ค่ะ คำอธิษฐานหนึ่งข้อ
หนึ่งข้อค่ะ แต่ให้ยกเบายกหนัก ยกเบาอีหยังก็ได้ค่ะ หนักก็ได้
ค่ะ
หนักไม่กระดุกกระดิกเลยก็ได้
ค่ะ ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
พวกฉันการมาแต่หมองอื่นคือกัน แต่ว่ามาแล้วเป็นครั้งที่สองมาครั้งแรก อันเป็นเป็นโทรศัพท์พ่อกันพอดี
ค่ะ
เนี่ยบ้านอยู่อยุธยาค่ะ แต่ว่าบ้านเกิดอยู่สารคาม
อ๋อ ค่ะ
ก็เลยมากันสิพากันมาเฮ็ดสะพาน
ค่ะ
ข้ามแล้วก็มา
ค่ะ
อันนี้ก็สาธุเป็นศรัทธาบุญเนาะ
ค่ะ
อยู่ๆก็ดลจิตดลใจมาพ้อกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
บ้านอยู่ไสค่ะ
ทางสว่างพู้นค่ะแม่
อ๋อสว่างแดนดินพุ่นเนาะโอ
ค่ะ
ไปนำค่ะเด้อขอพรไปนำกันนะคะเด้อ
้ยค่ะ ค่ะ อันขอโชคขอลาภบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ สาธุค่ะ
พ่อพ่อปู่แม่ย่าพญานาคปู่ผานพญานาค
เพิ่น ของเพิ่นเป็นที่หนึ่งที่เพิ่นมาพักบ่ค่ะ
อ่าเพิ่นเป็นน้ำพุดขึ้นไหมค่ะ เดี๋ยวสิพาชม
ค่ะ
ว่าอยู่ซื่อเพิ่นก็ขึ้นเป็นคือบั้งไฟพญานาคขึ้นปิดปิดปิดคันน้ำดำๆอยู่กับขาวเป็นทรายขาวขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวพระอาจารย์พาเพิ่นเบิ่งแหน่เด้อ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
นะคะเป็น เป็นปู่เนาะค่ะเนาะ
ตามบอก
ค่ะ มาทำบุญนำกัน สร้างสะพานนำกันเนาะค่ะเนาะ
อยู่องค์เดียวครับอันเพิ่นมีหลายอยู่อันค่ะ แต่ว่าเพิ่นอยู่บ่ได้พามาเบิ่งเพิ่นอนุญาตแล้ว
ค่ะ ค่ะ
น้ำผุดนะคะ เป็นน้ำผุดน้ำ
ค่ะ ตามเจ๊แดงไปเนาะค่ะเนาะ
เก่าบอนะคะ ไม่เก่าบอบ่อต้นน้ำน้ำไม่เคยแห้งเหือดไปเลย
ค่ะ
แต่สิเป็นน้ำใสๆบ่เคยแห้งเลยค่ะ
โอ้
บ่เคยแห้งเลยเป็น
พอลงจากพอค่ะ
บ่อที่สอง
อ่า
บริวารนะคะเนาะ
ล่องหลายปานใดเพิ่นก็สิขึ้นมาอยู่แค่นี้นี่
เดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นบ่
ค่ะ
กันยามเฮามา
เบิ่งนะคะ
เว้าพูดจากันอยู่นี่เพิ่นก็สิแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นให้เป็น
ก็
อ๋อใส่น้ำน้ำ
จั่งซั้นจั่ง
อ๋อ
บ่อนี่น้ำเนาะ
ซี้ค่ะ ใส่อยู่นี่ยังปียังสาดเลยค่ะบ่เป็นหยังเลยจ้ะ
อ่าบ่อนะคะ อ๋อ
ค่ะน้ำก็สิ
เมื่อกี้เห็นแล้วคนพูดขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
พุดบ่ค่ะ
ใสเนาะค่ะเนาะ
ขึ้นมาแล้ว
คันเฮายืนอยู่โดนๆเพิ่นก็สิขึ้นมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาเลย อันฉันก็ว่าปาฏิหาริย์อีหลีนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะบัดนี้ก็เชิญมาทางพี่ก็ได้ค่ะ เชิญเชิญมาทางด้านพี่
ค่ะ
เพิ่นก็สิไหลเป็น
ไปนะคะเพิ่นพาไป
ภูเขา ภูเขาวงกตนี่แหละค่ะมันสิล้อมรอบไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะตาม ไปแล้วจ้ะ บ่รู้จักเป็นสายบุญน้ำกันเนาะค่ะเนาะที่มาพอกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ่คิดว่าสิได้เข้ามา ทางมาอย่างหัวฟัดหัวแหวง แอดก็เลย
จ้าแม่นอยู่
เอามาไม่ทางมันยังบ่ดีคือว่าเฮาบ่ขาดปัจจัยนี่ล่ะ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นก็เริ่มสร้างใหม่จ้ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าท่านสะดวกปานใดหนทาง
ค่ะ ค่ะ คุณท่านผู้ชม
เอา สองเที่ยแล้วก็เจได้
ทาง
พ่อแม่ขอชมบารมีหน่อยเจ้าค่ะ
เบิ่งทาง ค่ะ
ปู่ท่านย่าขอชมบารมีหน่อย
ค่ะ ขอชมบารมีขออนุญาตนะคะ
ขึ้นแล้ว
จ้าเพิ่น
ตะกี้ไม่มีขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วนะคะ
ขอชมบารมีหน่อยนี่ท่านจะบอกอยู่ๆจะก็จะขึ้นแถวนี้แถวนี้ด้วยอ่า
ค่ะ
นั่นนั่นท่านผู้ชมดูในน้ำนะ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพารักษ์ทั้งหลาย
ท่านผู้ชมเห็นบ่
พ่อปู่แม่ย่าอ่ะขอให้เป็นทรายขาวขึ้นมานะเจ้าค่ะขอให้เป็นทรายขาวขึ้นมาจากสีดำ
ค่ะ เป็นบุญบารมี
ขอให้เป็นทรายขาวขึ้นมาให้ลูกหลานได้
อืม
ชมบารมีนะเจ้าค่ะสาธุ
เห็นบ่น่ะ
โอ้เห็น
เห็นบ่น่ะ
เยอะเลยพุ่นน่ะ
อืมผุดขึ้นมาเป็น
ค่ะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ทรายขาว
ค่ะผุดขึ้นมาขอให้เป็นทรายขาวนะ
เป็นทรายขาวค่ะบ่คุณ
โอ้ย
ขอให้เป็นทรายขาวนะเจ้าค่ะ
มึงมึง
ลูกหลานขอสมาภัยขอ
เอาขึ้นมา
ตรงนี้มา
ใส่ขยายขึ้นมา
พุ่นน่ะ
น่ะ
อืม
ท่านผู้ชม
พุ่นน่ะเบิ่งท่านผู้ชม เห็นบ่ค่ะ
นี่ตรงนี้
พุ่นน่ะ
นั่นนะท่านผู้ชมเห็นไหม
นี่ตรงนี้เนาะ
เป็นบุญบารมีที่ที่เห็นเนาะค่ะเนาะ
ตกลงนี่
เจ้าค่ะปู่ย่าจ้ะ
อ๋อ
ขึ้นมาใกล้ๆ
โอ้ นี่ นี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นแล้ว
ที่จริงบ้าน
บ่อน้ำ
พุ่นน่ะ
ที่พูดเป็นแห้ง
พุ่นค่ะ
ว่าที่เบิ้งที่แหลง
พุ่นน่ะพุดขึ้นมา
ค่ะ
ท่านผู้ชมเห็นไหม
เห็นบ่ค่ะท่านผู้ชม
เลยเจ้าค่ะ
พุดขึ้นมา
บ่อน้ำผุด
นี่ไงคะขึ้นใกล้ๆแล้ว
ใกล้ๆกับผุดขึ้นมา
ค่ะ
ใกล้
แต่แต่ว่าตรงนั้นนะโอ้โหทรายขาวหนึ่งจุดสองจุด สามจุดเนาะค่ะ
ๆจะขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าจะเป็นทรายขาว
เบิ่งนะคะนะท่านผู้ชม
ท่านจะขึ้นมาในในที่วังของท่านเป็นวังบาดาล
อืม
ทรายจะขึ้น
โอ้ค่ะ
เป็นวังบาดาลเนาะค่ะเนาะ
เบิ่งอยู่นี่แห่งผุดใหญ่ละมาเบิ่งในกล่องเนาะ
ค่ะ ท่านผู้ชม
ค่ะ
พุ่นน่ะงามงาม
ค่ะ
โอ้ยขอโชคขอลาภขอบารมี
พูดนะเห็นบ่เห็นเพิ่นขึ้นให้เห็นบ่ค่ะปุ่น
พุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะ
ค่ะ
ปุ่นเพิ่นขึ้นให้เห็นคักเด้
พุ่นน่ะ
อื
จ้ะ
ม
อืม
อืมพุ่นพุ่นพุ่น
โอ้โห
อู้ยขึ้นมาพุ่นน่ะ งามเลยค่ะท่านผู้ชม
ป้าดเดือนเดือนสกาว
ไม่ลูกให้หลานชมได้ค่ะเนี่ยื
อ ม
โอ้ยลูกให้หลานส้มบารมีเนี่ยฟ้านะพุทธ อัน
พุ่นน่ะพุดขึ้นมานะท่านผู้ชม
ตรงนั้นอันหนึงตรงนี้อันหนึง
มันเป็นทรายขาวเนาะค่ะเนาะ
มันก็สิเป็นจั่งซี้อยู่ตลอดทั้งปีบ่โอ้พุ่นหลาย
อันมีน้ำบ่เคยขาดเลยค่ะอยู่นี่
พุ่นน่ะค่ะ
หลายพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่น
นะแต่ก่อนบ่บ่
อ
แม่นเบิด
ทันหลายบัดืนี้เป็นทรายขึ้นเต็ม
มเป็น พุดขึ้น
โอ
เลยค่ะเต็มให้เห็นเล้ยขึ้น
มาเป็นทรายขาวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะขึ้นมาให้เห็
เพิ่นแ
อาขอ
นเลยเพิ่นกำลัง
ผงอัน
บารมี
ขึ้นมา
อิทธิฤทธิ์ให้เราเบิ่ง
อืม
เนี่ยขึ้นมาอีกแล้วเนี่ยเพิ่นขึ้นขึ้นทรายขาวขึ้น
นี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นบ่
เนี่ยต้องต้องเอาละ
เห็น
นั่นท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะ
เอาเอาเอาแนวมาตักเนาะเอาแนวมาตักขึ้น
อันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วยค่ะ ให้ให้ไปใส่เลยจ้ะ
มาค่ะ
เออ
บ่เอาตักอันนี้มันขึ้นไหมเอาตะแกรงมาตักอันนี้ขึ้น
พุดขึ้นมาบ่แม่นน้อยๆค่ะท่านผู้ชม พุ่นน่ะ
ค่ะ
ไหม ตักกิน
เพิ่นผุดขึ้นมา
ขี้เงียใบไม้อยู่นี่แม่ขึ้นไหม
อัน พระเพิ่นอยู่ผู้เดียวบัดนี้เพิ่นก็
อืม
โอ้ท่านผู้ชมเห็นไหมคุณอ่ะ
เพิ่งปฏิบัติอิหยังมา
อื
โอ
ม
เอิ้ง้
มันขึ้นมาให้เห็น
เพิ่นขึ้นมา
มานั่งเอาหวยสิบ่ได้บ่แม่
บ่ บ่นี่
ฮะ
บ่นี่ตะหลาย
เพิ่นถือกันคักหลาย
ถือกันหลาย
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมเอาถามถามถาม ถามแม่
เพิ่นว่าเพิ่นถือกันคักหลายแต่ว่าฉันบ่รู้ดอกค่ะฉันบ่รู้จักค่ะ
บ่ อ้าว
ใกล้มื้อเพิ่นละเพิ่นว่าเพิ่นสิให้
โอ้ บ่
ค่ะ
จ้ะรางวัลที่หนึ่งรางวัลอันนั้นเพิ่นได้ที่ห้าที่ใดนะบุฉันมาฉันก็ได้ อ่าแปดใบแต่ว่าแบ่งหมู่สองสี่ห้า
ค่ะ
ตอนกฐินนะคะมาเนี่ยได้
อืม
ค่ะ
อืม
แปดใบแต่แบ่ง
เพิ่นได้มาจากไสอ่ะ
อัน จักแล้วในจิตอยู่นี่ล่ะค่ะเพิ่นก็ถือกันหลายคักเพิ่นให้อยู่ค่ะ
เพิ่นให้เลยบ่ ปู่นั่นบ่
เพิ่นแม่นเพิ่นให้
อาจารย์พระอาจารย์เนาะ
บ่พระอาจารย์ก็บ่ได้ให้เดะ
ไผให้
อันคุณพี่มาจั่งซี้คุณพี่สิได้ในจิตของคุณพี่คุณพี่ไปซื้อเอาเลยคันเพิ่นให้
โอ
ค่ะ
จ้ะ
้
ได้เลย
อ๋อ
เอาเอาขอขอขอบารมี
ค่ะ
ขอขอบารมีน้ำปูนี่ล่ะ
โอ้ ยเนาะ
แม่นบัดนี้เราไป
ค่ะขอบารมีน้ำปู
ค่ะ
บ่อน้ำอีก
เนาะค่ะ ไปบ่อ
เดี๋ยว
ค่ะ
อีกบ่อหนึ่งค่ะท่านผู้ชม
สิพาไปบ่อศักดิ์สิทธิ์นำ
ค่ะไปบ่อศักดิ์สิทธิ์ต่อเนาะค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นกอกเอา มา ค่ะ
เดี๋ยวตาม
โอ้ยงามเป็นบุญบารมีที่มาพอเนาะค่ะเนาะ
เป็นร้อยอันนี้ ประเทศที่ไม่มีได้ค่ะพี่มาทางพี่
อันนี้เท่ากับเป็นบุญเนาะค่ะที่
ค่ะ
อัน
ได้มาพบพ่อนะคะ
มา เอาของมาถวาย
ค่ะ
สารอาหารแห้งอิหยังมาถวาย
เป็นบุญบารมี
เอาสารอาหารแห้งเนาะ
เป็นบุญบารมีที่มาพอนะคะเนาะ คันบ่มีบุญบารมีก็บ่มาฮอดเพิ่น
ว่า
ค่ะ
คนที่เอาพระมาบริจาคที่นี่ค่ะว่าเพิ่นไปเฮ็ดบายศรีให้
ค่ะ
อืม
อัน
ค่ะ
พระองค์นี้เพิ่นเลยโทรไปขอสะพาน
ค่ะ
ฉันก็เลยจิตอยากเฮ็ดเลยมาเลยมา
อ๋อ บ่
ค่ะ
เบิ่งที
งบประมาณเท่าไหร่คะสะพาน
งบประมาณอันฉันตั้งไว้สองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่น
ก็สิประมาณสองหมื่นห้าทั้งเสาทั้งหยังอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
กำลังสิขามวันที่สิบสี่นี่ฉัน เอ่อตั้งศาลให้ พี่แล้วที่อยู่เมืองนอกเรามาเราก็อยากมา
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยมาหมู่บ้านนี่
ตอนนี้มีงบประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
อ่างบประมาณพวกอ่า สิ
ตอนนี้มีปัจจัยที่จะสร้างเท่าไหร่แล้ว
อ๋อลงขันกันไว้หนึ่งหมื่นล่ะค่ะ
ครบหนึ่งมา หนึ่งหมื่นแล้วมันบ่
ค่ะ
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 ลงขันกันไว้หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นนี่เราเพิ่งมาสองมือ เจแล้วเจชะลอที่อยู่เชียงยืนน่ะแล้วเป็นร้าน เป็นร้านค้าของทรง
ค่ะ
บัดนี้ปู่เลยไปเทียมเล่าเพิ่นเพิ่นไป
ค่ะ
อยู่ๆเพิ่นก็ย่างบ่ได้เพิ่นเลยไปให้ฉันแก้อาการ
อืม
ค่ะ
เนี่ยอย่างอาการตาของคุณพี่เนี่ย
อืม
มันจะมีน้ำตกตา
อืม
แล้วมันจะดีเวลานั้นนะจ้ะ
อ๋อ
ดีคุณพี่ลองดื่มไป
ค่ะ
สิปรับแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอะเนาะ
ก็
ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
เอามาตบหัวล้างหน้า
แล้วก็ ได้ค่ะ
เอามากิน
กลืนก่อนสามกลืน
กลืนก่อนสามกลืนอธิษฐานก่อนบ่ค่ะ
อ่ะค่ะ อ่ะ อธิษฐานตักมาพอดีอย่าเททิ้งจ้ะ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็นะกำลังจะพาคุณพี่ไปค่ะให้สาม
ตักมาพอดีสามกลืนเนาะค่ะ
ค่ะ
ไปท่านผู้ชม
คืนแล้วก็ได้พรมเดี๋ยวเรามาบ่อทางนี้บ่อ
ค่ะ ท่านผู้ชม ไป
เอาผู้ใด
บริวาร
ต่อเนาะค่ะเนาะ
อยากสั่งสะพานบุญน้ำเพิ่นกับมาค่ะท่านผู้ชม
โอ้ยมาน้ำกันมาเลยเอาเบอร์กันไว้ค่ะเอาเบอร์
มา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  มามาค่ะ
ค่ะ
กันไว้
ตามหลัง
เพราะว่าเราจะได้มาเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่
ค่ะไปเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่
บ่อนี่ก็เพิ่ง
จะมาถึง
บุญแล้วนะ
ขึ้นนะคะ
บ่อ
บ่อ
อันนี้บ่อที่สามเนาะอันนี้เป็น
บ่อ บ่อที่สามเนาะค่ะเนาะ
อันนี้อยู่ซื้อเพิ่นกะล่มลงด้วยค่ะ
โอ้ บ่
จ้ะ
อ๋อ
ล่มลงกับบ่ตายก็ขึ้นขึ้นต่อ
ล่มลงบ่ตายเลยค่ะค่ะ
อันนี้เป็นบ่อที่สามเนาะค่ะเนาะ
ล่มลงก็ขึ้นต่อเนาะ
บ่อที่เพิ่นเจอ
อ๋อ
บ่อบริวารบ่อที่สาม
อยู่ๆกับผุดพุ่งขึ้น
ค่ะ
อยู่ๆก็มีน้ำผุดพุ่งขึ้นก็เลยทำไว้อย่างนี้
ค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะ
พุ่งขึ้นเลยเนี่ย
สูงสูงค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เบิ่งดูค่ะเนาะ
พื้นตรงนี้สูงสูงยังมีบ่อน้ำผุด
บริวาร
ใช่ค่ะ
นี่
มีบ่อน้ำผุด
สาม
อ่ะปกปกติทรายทราย
เมื่อกี้ก็ยังว่าอยู่คลองอยู่ห่วยอยู่เนาะ
เบิ่งนะคะนะ
ตรงเนี้ย อ่ะตรงนี้มันจะเป็นสี
เบิ่ง
นี่บ่อน้ำ
ที่สูง
ดำไปหมด
ที่สาม
น้ำก็ยัง
เป็นโคลน
เดือนบ่เห็นเห็นยังบ่อน้ำที่หนึ่งน่ะที่สองน่ะ
บ่อน้ำที่สามเนาะค่ะเนาะ ขึ้นมาเป็นพุทธอยู่ซื่อๆก็ขึ้นมาค่ะท่าน
โอ้โห
ใช่
ทรายงามงาม
ผู้ชม
อ่ะตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยทรายจะไม่ขาวอย่างเงี้ยเนี่ย
ค่ะ
เหมือนท่านแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ให้ดูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะขึ้นมาเหมือนจะขึ้นมาจากไกลๆแล้วจะเป็นสายสายทรายสีขาวไปเรื่อย
อืม อืม
ค่ะ
โอ
นี่พวก้เข้าก็
อ
นี่นี่
เลยสิมาขือขอทำความสะอาดเฮ็ดหยังอยู่นี่ไหมคะสิให้เป็นร่องน้ำเป็น
ม ค่ะ
ทรายสีขาว
แก้มลิงไป
ค่ะ
ค่ะเอาสิได้เฮ็ดไปกันไปเรื่อยๆ
เป็น
ค่ะ
ฉันเพิ่งมาได้
เป็นห้อยห้อยเนาะ
เที่ยวที่สองเว้นมาเว้นมือมาค่ะ
ค่ะ
เออคือห้อย
อืม
มาหาเพิ่น
พญานาคเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เนาะว่าบ่แม่
เป็นเหมือนเกล็ดนะคะคุณพี่
คือห้อยพญานาคเนาะ ใช่เป็นเหมือนเกล็ดพญานาค
เหมือนเกล็ด ท่าน เกล็ดท่าน เอาอ้อมแล้วอ้อมมาบ่อศักดิ์สิทธิ์
ผู้ใดได้โศกทุกคนนี่นะ
ได้เมิดว่าเป็นหยังเพิ่นให้เมิดล่ะเพิ่นดีเพิ่นดี
ค่ะ อ้อมไปบ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ
จ้ะ
ค่ะ ตามเพิ่นไปเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ
ค่ะใช้วิจารณญาณ
ค่ะ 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 ตามเพิ่นมาแล้วค่ะ มาขอบุญบารมีน้ำเพิ่น
ค่ะ
ค่ะได้มาสร้างสะพานรวมน้ำกัน้เนาะค่ะเนาะ
โอ ย ห้าบาทสิบบาทร่วมกันก็ได้เฮ็ด
ค่ะ ค่ะ
เป็นมดงานทำเป็นมดงานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เก็บเล็กผสมน้อย
ค่ะ ค่ะ ตามไปเนาะค่ะนะ
ขอน้ำน้ำปูเฒ่านะ เริ่มเอิ้นซื้อ
คุณแม่ นี่อันน้ำบ้องขวดบ้อง
ค่ะตามเพิ่นไปเนาะค่ะ
ขวดนี่จังได๋
เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเงียบสงบ
นี่เป็นบ่อน้ำ
เป็นตามา
ตั้งแต่โบราณกาลบ่อน้ำโบราณของปู่เฒ่า
ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเนาะ ค่ะอันนี้ เป็น เป็นหยังก่อคุณแม่
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของปู่เฒ่าค่ะต้องบอกเพิ่นว่าเป็นปู่เฒ่า
เป็นบ่อน้ำมนต์ปู่เฒ่า
จ้ะ น้ำตรงนี้เนี่ย
บ่อน้ำแก้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวพี่เข้ามาเลยพี่เข้ามาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ่อน้ำตรงนี้จะไม่มีการแห้ง บ่อนี้ค่ะ
ค่ะ อือหือ
ไม่แห้ง
ค่ะขออนุญาตนะคะ
แล้วคนก็เอาไปดื่มเอาไปลูกหลานเจ็บไข้ได้ทุกข์อะไรก็
ขออนุญาตค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม
ตักน้ำอันนี้ไปเป็นเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำ มีอิทธิฤทธิ์เป็นน้ำอมฤตให้
ใส ใสค่ะท่านผู้ชม
ให้ทำอ่าดื่มกินแล้วก็จะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ค่ะ
มีความเจริญรุ่งเรืองมันก็
ค่ะ
เป็นปาฏิหาริย์เหมือนกัน
ค่ะ
จ้ะอ่ะ น้องก็เอาอันนี้เอากระบวยขึ้นมาตั้งจิตอธิษฐานบอกว่าขอปู่เฒ่าในเด้อจ้าขอน้ำเป็นน้ำอมฤตเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ลูกให้หลานได้ดื่มได้กิน ให้มีความสุขความเจริญ
เอาจังไดล่ะแม่ มันผูกไว้บ่อืมค่ะ เจ๊แดงมันสิมาไหว้
จ้าเดี๋ยวว่าอืม อัน
ไหว้นะ
เอา
ปูขาว
ไปบัดนี้กอดแน่นๆกอดน้องแน่นๆเออเฮ็ดไปเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเอง ลูบลูบแน่นๆอย่าลูบอย่าลูบเบา เอาเอาลงไป
ลงมือแห้งๆฝืดๆดิ
เออ ลงมือแห้งๆเน้นๆ
ก็จนเมื่อยล่ะ
ก็จนนี้เจ๊
มือคุณนาง
แดง แม่เกดกำลัง
มือ
ดังแล้วดังแล้วดังแล้ว
ดังแล้ว
เออดังแล้ว
มาแล้วลูก
มือฝืด
มาแล้วลูก
ถ้ามือฝืดนี่ดังแท้
มาแล้วลูก
โอ
เอานั่น้นั่น
เพราะมันดังก็สิดัง
แมนมันสิ
มือเพิ่นฝืด
พลังสิมาเองเลย ให้มันแห้งๆดังแห้งๆเลยแห้งเขาเถิงน่ะ
โอ้ ปาด
เอาให้เฮากังวานเลย
ฝืดมือบ่
มือต้องฝืนตัว นั่น
ดังแล้วเด้อ
มาน้ำกันดังทุกคน อย่าท้อถอยกันผู้เขาก่อนผู้บ่ดังไปเอาไหม บ่ผู้ดังอยู่นั่นเราเอาก่อนหมู่น่ะ
ร่องแม่ เอา
เก่งบ่บัด
สาธุสาธุ
ดังแล้วของแม่เกด
ค่ะมาเบิ่งเดือนสกาวเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิมาขอ โชคขอลาภขอบุญบารมี ปู่เฒ่า เพิ่นสิมายกก้อนหิน ค่ะ เห็นนำกันเนาะค่ะเนาะ
กายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิสาธุเด้อลูกหลานให้มาเยี่ยมมายำขอโปรดประทาน ประทานพรคิด สิ่งใดทำสิ่งใดไม่กล่าวไม่ควรก็ขอให้อยู่ อภัยให้ลูกมาในวันนี้ก็ขอมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญเปิดบารมีเปิดหน้าที่การงานกิจการรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัย